สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมมื้อนี้หันฟาร์มครับวิถีคนเลี้ยงงัว มื้อนี้ก็มานั่งเฝ้างัวครับ มาล่ามงัวมานั่งเฝ้างัวไว้ เบิ่งงัวงัวจะไปลงเขาเขาไปกินของเขาก็เลยมานั่งเฝ้าครับพี่น้องเอ้ย งัวก็มีสี่ตัวน้อยๆหนึ่งดอกครับ ก็มีตัวนี้ตัวที่หนึ่งนั่นตัวที่สอง ตัวที่สามนอนอยู่พู้น ตัวที่สี่ก็นอนอยู่พู้นนะข้างต้นไม้พู้นนะครับลี้ข้างหัวคะน้าพู้นเหลียวก็บ่เห็น ให้กินหญ้าก็บ่ค่อยกินเนาะครับ งัวมันเคยอยู่แต่ในคอกมื้อใดออกมาล่ามมันก็บ่ค่อยได้เล็มมันบ่ค่อยได้คุ้นทันได้ชินหรอกว่า ข้าวก็บ่ทันได้เกี่ยวดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ล่ามนาคนอื่นอยู่ ข้าวนาเจ้าของก็พู้นน่ะทันได้เกี่ยวติดต่อรถ ท่ารถก็ท่าท่าแล้วก็ท่าคันนั้นคันนี้ก็ท่า คิวยาวครับ คนเรามันเดี๋ยวนี้มัน เฮ็ดนามื้อเดียวกันเนาะครับเนาะ หว่านก็หว่านมื้อเดียวกันเกี่ยวก็เกี่ยวมื้อเดียวกันรถเท่าใดก็หามบ่พอดอกครับ ก็ต้องท่าจั่งซั้นล่ะข้าวก็ พอเกี่ยวแล้วก็บ่ทันได้เกี่ยว ท่ารถ รถก็ไปนำเช้านำแลงครับเอ้ยนำก็บ่เขาก็บ่มา เขาก็ติดหม้องนั้นติดหม้องนี้ จักจะได้เกี่ยวง่ายบ่บุนี่ ที่จริงก็ว่าจะได้เกี่ยวมื้อนี้ล่ะครับหั้นแต่ว่า ก็คือบ่เห็นรถจะได้มาเกี่ยวจักเที่ย ก็ท่าไปเรื่อยๆนะครับข้าวก็จะขอบไปแล้วมั้งนี่ เฮ้ย ก็ขอฝากไว้แหน่เด้อครับเด้อ เบิ่งเด้อครับเบิ่งงัว ก็มื้อนี้ก็มีหยังดอกก็จะมานั่งเฝ้าเบิ่งงัวอยู่เบิดมื้อท่ารถเกี่ยวนำ นั่งเล่นกับงัวไป ชีวิตบ้านนอก วิถีคนเลี้ยงงัวก็มีเท่านี้แหล้วครับ ห่อข้าวห่อน้ำมาเบิ่งงัวมาเลี้ยงงัว กินไปเรื่อยๆเล็มไปเรื่อยๆเบิดมื้อก็จะอิ่มอยู่แล้ววะ งัวก็บ่มีตัวอ้วนดอกครับมีแต่ตัวน้อยๆจ่อยๆนี่ล่ะ มีแต่งัวน้อยบ่มีเงินซื้องัวใหญ่คือเขาดอก ก็ค่อยเลี้ยงค่อยดอมไปแล้วครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย หาจะได้จะใหญ่จะมีคือเขาแหน่ เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดหาเอาเฮ็ดมาหลายอย่างหลายทางแล้ว ก็บ่ประสบความสำเร็จก็ลองหันหาทางใหม่เบิ่ง หาจะเป็นทางที่ถูกทางที่ต้องของของเรา หาจะเราถูกเรามาถูกทางถูกต้องทางนี้ ก็ลองเฮ็ดหาเบิ่ง อันใดเขาว่าดีผมก็เฮ็ดเบิดล่ะหั้นแต่ก็บ่เห็นพอจะได้นำเขา อืมก็ เบิ่งไปจั่งซี้ล่ะครับเบิ่งไปเรื่อยๆของเราบ่ลองก็บ่รู้เนาะครับเนาะ คันเฮ็ดจริงจังแล้วมันบ่ได้ก็จะเฮ็ดจั่งใด ก็มีแต่จะยอมแพ้ก็จะไปหาเฮ็ดวิถีทางใหม่ไปเรื่อยล่ะครับตอนนี้ก็ นั่นก่อน ปีหน้านี้ล่ะครับผมว่าจะลงทุนเต็มที่ ว่าจะลงทุนกับงัวเต็มที่ซื้องัวมาเลี้ยงเฮ็ดเป็นงัวแม่พันธุ์เด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็มีซื้ออุปกรณ์ผสมเทียมซื้อหยังมาไว้เพียบพร้อมแล้วครับ ว่าจะผสมเทียมงัวเจ้าของเองเฮ็ดเอง เพราะว่าแถวบ้านเรามันบ่มีหมอผสมเทียมครับ มีก็มีอยู่ไกลเขาก็เอาแพงเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เราก็เฮ็ดหาอันใดจะลดต้นทุนก็จะเฮ็ดหาเอาไป เราแฮ่งทุนน้อยเราก็ลองต้องเฮ็ดหาเฮ็ดลองหาเอาไปเรื่อยเรื่อย ก็ลองผิดลองถูกก็ต้องลองครับ ของเรามันบ่มีคนที่ไหนที่เกิดมาแล้วเฮ็ดเป็นซุอย่างดอกครับ ก็เราก็ลองไปเรื่อยเรื่อย คันเรานั่นเฮ็ดได้ก็ดี เฮ็ดบ่ได้ก็เออ ก็ไปเรียนไปศึกษาว่ามันผิดหม้องใดก็แก้ไข คันแก้ไขแล้วก็มันได้ก็นั่น เพราะว่าทุกอาชีพทุกการทำมีคนประสบความสำเร็จเบิดครับ คนที่ร่ำรวยจากการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็มี คนร่ำรวยจากการเฮ็ดงานก็มี คนร่ำรวยจากการค้าขายก็มี คนร่ำรวยจากการไปเฮ็ดงานนอกก็มี แล้วแต่สาขาอาชีพคน บางคนเฮ็ดนาก็รวยก็มีเดะครับ มันบ่แม่นนั่นเดะ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ล่ะ อยู่ตามธรรมชาติ เบื่อวิถีชีวิตในเมือง หลีกหนีการแก่งแย่งแก่งชิงความดีเด่น มาอยู่กับงัวกับควายอยู่บ้านอยู่เรือน พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วหวา ก็จะลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าไปเฮ็ดงานก็พอได้แค่ได้อยู่ได้กินครับ บ่เห็นจะร่ำจะรวยจักเที่ยดอก เฮ็ดงานก็เฮ็ดมาหลายปีแล้ว ก็บ่เห็นว่าจะมีอิหยังเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นมา ก็เลยกลับมาอยู่บ้านอยู่ช่อง เฮ็ดหันหาเบิ่ง ก็จะลองเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมได้อัดลง ก็ขอให้พี่น้องฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ให้เป็นกำลังใจให้ผมแหน่ ว่าผมจะรอดหรือผมจะร่วงหรือผมจะไปบ่ได้จั่งใดก็คอยเบิ่งคอยดูแลนำกันเด้อครับเด้อ ว่ามันการที่ผมมาเฮ็ดจั่งซี้มันจะได้บ่ มันจะได้อยู่ได้กินบ่ มันจะได้พอได้นั่นบ่ จะอยู่รอดตลอดบ่ ก็ลองดูนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ